สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ในช่วงชีวิตของเรา สิ่งที่เราสนใจก็จะเปลี่ยนไปตามอายุที่มากขึ้นนะครับ เมื่อตอนผมเป็นเด็ก ผมไม่เคยสนใจสุขภาพร่างกายเลยนะครับ แต่เมื่ออายุเข้าหลักสี่ สิ่งที่สนใจและก็ดูแลมากในตอนนี้ก็คือเป็นสุขภาพที่อยากจะแข็งแรงนะครับ ไม่อยากเจ็บอยากป่วย วันนี้พวกเราสนใจและใส่ใจอะไรกันครับ สนใจร่างกายก็ดีนะครับ แต่อะไรเป็นสิ่งที่ต้องสนใจมากที่สุด วันนี้พระวจนะของพระเจ้ากำลังเตือนและก็สอนเราให้เราสนใจอะไรที่เราสามารถจะเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าได้ครับ ในพระธรรมโรมบทที่แปด ข้อ ห้าถึงแปด เพราะว่าคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง ก็สนใจในสิ่งซึ่งเป็นของเนื้อหนัง แต่คนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณ ก็สนใจในสิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณ การเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตาย และการเอาใจใส่พระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข เพราะว่าการเอาใจใส่เนื้อหนังนั้น คือการเป็นศัตรูต่อพระเจ้า ไม่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระเจ้า และที่จริงไม่สามารถปฏิบัติตามได้ แต่คนที่อยู่ในเนื้อหนังจะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าก็ไม่ได้ ขอบพระคุณพระเจ้านะครับ ที่พระองค์ประทานพระวิญญาณมาให้เรา มาสถิตอยู่กับเรา วันนี้เราทุกคนรู้ว่าพระวิญญาณทรงสถิตอยู่กับเรา พี่น้องครับ เราสนใจพระองค์มากกว่าตัวเราเองไหม ใส่ใจในพระองค์มากแค่ไหน วันนี้เราถูกไถ่ออกมาด้วยราคาสูง คือชีวิตของพระเยซู โดยการตายของพระเยซูนั้นทำให้เราหยุดการเป็นศัตรูกับพระเจ้า แต่พวกเราก็ไม่ค่อยสนใจในเรื่องนี้นะครับ สิ่งที่จะนำเราไปสู่การเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า คือการสนใจ ใส่ใจ ที่จะทำตามความปรารถนาของพระเจ้าพระบิดา การตอบสนองต่อพระคุณของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้า และพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วย ด้วยการเชื่อฟังและทำตามพระวจนะของพระองค์ หากเราไม่ทำสิ่งเหล่านี้นะครับ น่ากลัว เพราะเราจะเป็นศัตรูกับพระเจ้า ตอนนี้เราอาจจะไม่กลัว เพราะเวลานี้เรายังมองไม่เห็นพระองค์ ยังคงสนุกกับสิ่งที่เห็น สิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น เมื่อความตายอยู่ตรงหน้า ซึ่งไม่มีใครหนีความตายพ้นนะครับ เราจะเริ่มไม่อยากเป็นศัตรูกับเจ้าของบ้านที่เราอยากเข้าไปอยู่ใช่ไหมครับ พี่น้องครับ ดังนั้นให้เราสนใจ ใส่ใจในพระวิญญาณของพระเจ้า เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า เพื่อเตรียมตัวรับความโปรดปรานจากเจ้าของบ้านที่เราจะไปอยู่นะครับ ที่ที่เราจะไปอยู่นั้น ที่นั่นคือที่อยู่ถาวร นิรันดรกาล พวกเราต้องเลือกเอานะครับ ว่าจะอยู่ที่ไหน มีสองที่เท่านั้น จะอยู่ไหน พี่น้องครับ เมื่อเลือกที่อยู่แล้ว ก็ให้อยู่ด้วยความสนิทสนมกับเจ้าของบ้านด้วยนะครับ พี่น้องครับ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ ที่คอยสอนคอยเตือนเรา ที่เราจะเป็นในแบบที่พระองค์ต้องการ พระองค์เจ้าข้าเราสรรเสริญพระองค์และขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดให้พระวิญญาณพระองค์มาอยู่กับเรา และพระองค์ทรงโปรดส่งพระเยซูคริสต์ลงมา เพื่อจะนำให้เราหยุดการเป็นศัตรูกับพระเจ้า และกลับมาอยู่ฝ่ายเดียวกับพระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่หัวใจของเราจะเชื่อฟังและยอมจำนน แล้วก็ทำตามบทบัญญัติของพระเจ้า เพื่อจะไม่เป็นศัตรูกับพระองค์อีก ของสมบทนำให้เราจะเชื่อฟัง ขอใส่ความต้องการที่จะเป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะใส่ใจในพระวิญญาณมากกว่าความต้องการของร่างกาย เราขอบพระคุณพระองค์ ที่ทุกครั้งที่เราพลาดไป พระองค์ยังคงให้อภัย เพราะฤทธิ์แห่งพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ เราขอบพระคุณพระองค์ ขอพระเจ้านำเราในทุกย่างก้าว ในทุกๆวัน ที่เราจะมีสติกับการใช้ชีวิต ที่เราจะเลือกใส่ใจในพระวิญญาณมากกว่าตัวเอง มากกว่าความต้องการฝ่ายร่างกาย เราขอบพระคุณพระองค์ ขอพระเจ้านำพวกเราด้วย และอธิษฐานทูลขอพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิต โดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ